วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่องเทวดากับชายตกปลาที่ยากจน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มยากจนคนหนึ่ง อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเขาใช้ชีวิตด้วยการหาปลาขายทุกวัน เช้าตรู่เขาจะพายเรือออกไปกลางแม่น้ำหวังว่าจะได้ปลามากมายมาขายเพื่อเลี้ยงครอบครัว แต่โชคร้ายที่หลายวันมานี้เขาแทบจับปลาไม่ได้เลย ปลาและหมึกหายไปไหนนะแล้ว เราจะมีเงินซื้อข้าวสารเหรอนี่ ชายหนุ่มรู้สึกสิ้นหวังเขาเหนื่อยหน่ายกับชีวิตที่ยากลำบากเขาพายเรือกลับบ้านด้วยความท้อแท้ เฮ้อ4 วันแล้ว ไม่ได้ปลากับหมึกไปขายเลย ทันใดนั้นเขาเห็นแสงสว่างจ้าโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ แสงอะไรนั่นทำไมแสบตาจัง แสงสว่างค่อยๆจางลงเผยให้เห็นเทวดาผู้หญิง ที่มีใบหน้าใจดีผ่องใสผมสั้นเหมือนลงมาจากสวรรค์ โอ้ท่านเป็นใครกันนะ เทวดาใช่ไหมฉันตื่นเต้นจังเลย
เทวดาเห็นความทุกข์ยากของชายหนุ่มจึงเอ่ยว่า ชายหนุ่ม เจ้ากำลังทุกข์ร้อนอะไรอยู่หรือไม่
ชายหนุ่มตอบว่า ข้าพเจ้า เป็นเพียงชาวประมงยากจน หาปลาขายเลี้ยงครอบครัว แต่โชคร้ายที่หลายวันมานี้ ข้าพเจ้าแทบจับปลาไม่ได้เลยข้าพเจ้ารู้สึกสิ้นหวังกับชีวิต
เทวดา ฟังจบจึงยิ้มและพูดว่า ไม่ต้องกังวลไปข้าพเจ้าจะช่วยเจ้า เทวดาหยิบแหวนทองคำวงหนึ่งจากนิ้วของเขาแล้วโยนลงในแม่น้ำเขาสั่งชายหนุ่มว่า จงโยนเบ็ดตกปลาไปตรงจุดที่แหวนตกลงไป เจ้าจะได้ปลาที่อุดมสมบูรณ์ หลังจากนั้นเทวดาก็หายไป
ชายหนุ่มรู้สึกดีใจเขาโยนเบ็ดตกปลาและทอดแหไปตรงจุดที่แหวนตกลงไปทันใดนั้นเบ็ดของเขาก็ถูกปลาตัวใหญ่กัด โอ้โหปลามากมายมาจากไหนนี่ขอบคุณเทวดาเจ้าก้า เขาใช้แรงดึงเบ็ดและแขขึ้นมาด้วยความยากลำบากและเก็บใส่ถังอย่างตื่นเต้น วันนี้เราต้องขายได้หลายบาทแน่นอนเลยรอดตายแล้วเรา เขากลับมาถึงบ้านปรากฏว่าปลาที่เขาจับได้นั้นตัวใหญ่มากใหญ่ จนเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ปลาตัวใหญ่มากๆเลย ต้องขายดีแน่ๆเลย ชายตกปลาเขาดีใจมากที่หาปลาได้มาเยอะและไม่ว่าจะไปตกปลาบริเวณไหน เขาก็ได้ปลามาเยอะมาก ขอบคุณเทวดาจ้าที่ประทานปลาและหมึกมาให้ฉัน เขานำปลาไปขายที่ตลาดรสชาติของชายตกปลาที่หามาได้ มีรสชาติอร่อยมากจึงขายหมดเร็วการขายปลาทำให้ชายตกปลามีเงินมากมายเพียงพอที่จะไม่ตกปลาอีกแล้ว ระหว่างทางกลับบ้านเขาเอาปลาที่แยกไว้ต่างหากเอามาให้เพื่อนบ้าน เพื่อได้ทำอาหารกิน เขาเดินเข้าตามบ้านจนปลานั้นหมด และเดินยิ้มอย่างมีความสุข ชายหนุ่มดีใจมากเขาขอบคุณเทวดาสำหรับของขวัญอันล้ำค่า
เทวดายิ้มและพูดว่า จงใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์สุจริตและแบ่งปันความดีให้กับผู้อื่น เจ้าจะมีความสุขตลอดไป
ชายหนุ่มไม่เคยลืมคำสอนของเทวดา เขาใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์สุจริต และแบ่งปันความดีให้กับผู้อื่นเสมอเขาจึงเป็นที่รักและเคารพของทุกคน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความดีมีผลตอบแทน เราควรใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์สุจริต เราควรแบ่งปันความดีให้กับผู้อื่น